รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนดินดีมีชัยไปทั้งชีวิตงานวันดินโลกที่ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำปากช่องนครราชสีมานะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่คือ
ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำปากช่อง
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน
มันไร่ละสิบตัน
ทำได้จริง
งานวันดินโลกผ่านไปแล้วแต่สิ่งที่ทิ้งไว้ให้เราล้วนมีค่ามหาศาลลองเจาะเอาสักสองสามอย่างเช่นเขาปลูกมันสำปะหลังได้สิบตันต่อไร่อย่างไร
จากปากช่องไป สู่เมืองวิไล หัวใจมัน
การทำมันไร่ละสิบตันเนี่ยผมมีงานทดลองนะว่าการที่จะทำให้มันถึงไร่ละสิบตันเนี่ยสำคัญคือการคัดท่อนพันธุ์ ไม่ใช่ว่ามันมันสูงสองเมตรเนี่ยเราจะตัดเอาทุกท่อนนะ ท่อนที่มันทำให้เราได้สิบตัน ภายในวันเวลาที่เรากำหนดว่าสมมติว่ามันหกเดือนมันสิบเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่นี่อ่าซึ่งเป็นวันดินโลกเนาะก็ได้มาปรึกษากับท่านผอ.แล้วก็ท่านรองบอกว่าจะต้องทำแค่หกเดือนให้ได้ไร่ละสิบตัน โดยใช้กระบวนการว่าเราจะใช้มันท่อนแรกและกระบวนการที่ผ่านกระบวนการเขาเรียกว่าพอดอ พอดอก็คืออ่ากลุ่มจุลินทรีย์ซึ่งมันมีตั้งแต่พอดอหนึ่งจนถึงพอดอสิบห้าของกรมพัฒนาที่ดินของเราเราก็เอาพอดอทุกตัวมาเข้ากระบวนการหมักด้วยอินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุที่นี่ก็จะใช้มูลไก่ไข่
สองเขาปรุงดินจากดินเสื่อมโทรมขาดธาตุอาหารพืชให้เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ได้อย่างไร
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อ
การปรุงหมักบ่มห่มดินวัสดุที่ใช้ขุยมะพร้าวมูลโคดินเราจะแบ่งวัสดุอุ้มน้ำเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเราจะวางที่เป็นชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วนำดินที่เกษตรกรมีนะครับมาวางชั้นที่สองแล้วก็นำมูลสัตว์ที่เกษตรกรมีนะครับเอามาวางเป็นชั้นที่สามเสร็จแล้วลดน้ำให้ชุ่มนะครับหลังจากชุ่มแล้วเราก็จะนำขุยมะพร้าวส่วนที่สองนะครับมาคลุมหลังจากนั้นเราจะลดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใช้วัสดุ ในการคุมรักษาความชื้นนะครับเช่นพลาสติกนะครับมาคุมนะครับแล้วหลังจากนั้นคุมไว้เจ็ดวันเราก็จะเปิดกองวัสดุออกแล้วก็คลุกนะครับภายในสามวันเราก็จะได้เห็นอย่างที่กองนะครับเป็นดินที่บ่มพร้อมสำหรับการปลูกพืช
และสุดท้ายโคกหนองนาสำคัญต่อวิถีเกษตรกรรมอย่างไร
ไม่อาจลบทางลอยและกลิ่น ใต้ดินกลิ่นโคลนสาบกว้า ย
คือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับหลายคนพูดหลายคนก็คิดอยู่ว่าโคกหนองนาจะต้องมีโคกมีหนองมีนาเนาะแต่ที่จริงแล้วโคกหนองนาเป็นนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่เราประยุกต์ในการนำพื้นที่นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยจำจำแรงนะครับพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แห่งนี้นะครับยี่สิบสามไร่นี่เราเอายี่สิบสามไร่นี้เนรมิตคล้ายๆพื้นที่ทุกภูมิภาคของเมืองไทยครับมาทำการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดว่าเราจะทำอย่างไรปรับอย่างไรให้เข้ากับสภาพการครับผม
เนาะ
ครับ
คือไม่ใช่ว่า เป็นที่เราดีอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ๆไปขุดดินมาถมมันโคกอย่างนี้ก็ไม่ถูกใช่ไหม
อ่า ครับผม
<laughs> เพราะมันดีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับถ้ามันดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องไปดัดไปแปลงนะครับหลายคนหลายท่านก็คิดว่ามันจะต้องมีขุดมีหนองมีอะไรทุกอย่างไม่ใช่ครับมันเป็นนวัตกรรมที่เราทำขึ้นมาเพื่อเพื่อประยุกต์ใช้ครับผม
เออ
กสิกรรมธรรมชาติทำอย่างไรต้อง
มาดูที่นี
มาดูที่นี่
่
อ่า
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าแม้งานวันดินโลกของปีนี้จะเลิกลาไปแล้วแต่เรายังเข้าไปหาความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ดินและน้ำได้จากที่นี่ตลอดเวลาครับ
ขอให้กรมพัฒนาที่ดินจง
เจริญ
เกษตรกรจง
เจริญ
<laughs> ประเทศไทยของเราต้อง
เจริญ
<laughs>
โอ้ดินคือพื้นฐานถ้ามันเป็นดินดานปลูกอะไรไม่ได้ดี แต่ถ้าดินอุดมด้วยอินทรีย์ปลูกพืชทุกอย่างนี้ก็จะงอกงามไม่เชื่อไปถามหมอดินดูสิ โอ้ยอ่ะโอ้โห
ข่าวดีๆกับพี่คำรณความตั้งใจการไขว่คว้าหาความรู้ในอาชีพเพิ่มเติมต้องมีตลอดเวลาศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำปากช่องนครราชสีมายินดีรับใช้เด้อ <laughs> ซีบอกให้
แต่ถ้าดินอุดมด้วยอินทรีย์ปลูกพืชทุกอย่างนี้ก็จะงอกงามไม่เชื่อไปถาม